สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่อง น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งมาคุยกันนะคะ เป็นประสบการณ์ตรงจากคุณ AnneV ที่แชร์ไว้ในเว็บ Your Ghost Stories ค่ะ
ครับ น่าสนใจครับ เรื่องจากประสบการณ์จริงแบบนี้
ค่ะ เรื่องเกิดที่เกาะ Orcas ในวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา นานแล้วนะคะ น่าจะช่วงต้นๆยุค 90 เป็นบ่ายวันหนึ่งในเดือนสิงหา ที่คฤหาสน์เก่าแก่เลยค่ะ อยู่กลางป่า พื้นที่ตั้ง 80 เอเคอร์แน่
โห บรรยากาศน่าจะมีส่วนเหมือนกันนะครับ เก่าแก่ในป่า
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นคือ ตอนนั้นคุณ AnneV เนี่ย เธออยู่บ้านคนเดียวเลย
อ๋อ คนเดียวด้วย
ค่ะ เธอก็เดินสำรวจบ้านไปเรื่อยๆ แล้วก็เข้าไปในส่วนที่ มันเหมือนห้องใต้หลังคาค่ะ แล้วก็ไปหยุดอยู่หน้ากระจกกรอบไม้บานหนึ่ง
ครับ กระจก
ค่ะ แล้วจังหวะนั้นเอง เธอเล่าว่า แบบว่าจู่ๆก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเยอะแยะเลยค่ะ เสียงดังรอบตัวไปหมดเลย
ฮะ ได้ยินเป็นเสียงคนคุยกัน ทั้งที่อยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ เธอบอกว่าตกใจมาก แล้วก็คือวิ่งหนีออกมาเลย
ที่ชัดเจนขนาดนั้นเลย
นั่นสิคะ แล้วเรื่องมันมีต่อค่ะ พอครอบครัวกับลูกชายเจ้าของบ้านกลับมา คุณแอนแม็กวีก็ไม่เก็บไว้แล้ว ถามเลยค่ะว่าบ้านนี้มีอะไรแปลกๆหรือเปล่า
ครับ ถามตรงๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วลูกชายเจ้าของบ้านเขาก็ยอมรับนะคะ บอกว่าเออมีจริง เป็นเรื่องผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยฆ่าตัวตายในบ้านหลังนั้นนะคะ เมื่อหลายสิบปีก่อนนู่น
อ๋อ มีประวัติคนตายในบ้าน
ค่ะ เขาเล่าว่าผู้หญิงคนนี้ใช้วิธีเอาเศษผ้าไปอุดท่อไอเสียรถ แล้วก็สตาร์ทเครื่องในโรงรถจนเสียชีวิต
วิธีการที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีข้อมูลในคอมเมนต์นะคะที่ช่วยแก้ให้ว่าเป็นการเสียชีวิตจากพิษคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่ใช่ไดออกไซด์แต่ที่ชัวร์กันคือวิญญาณเขาก็ยังอยู่ที่คฤหาสน์นั้นล่ะค่ะ
การตายที่อาจจะดูรุนแรงหรือมีความรู้สึกทรมานเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มักจะถูกผูกกับเรื่องการสิงสู่ในความเชื่อพื้นฐานนะครับ แต่ก็น่าสนใจนะ มีคอมเมนต์ในแหล่งข้อมูลเราเหมือนกัน ที่เขาอ้างว่าเคยมีประสบการณ์เฉียดตายคล้ายๆกัน เขาบอกว่าจริง ๆ มันไม่ได้ทรมานขนาดนั้น แค่ทำให้เวียนหัวมึนงง
อ้าวเหรอเขาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ตามคอมเมนต์นั้นนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้อธิบายเสียงที่คุณ AnneV ได้ยินโดยตรงนะ แต่มันก็ให้ภาพอีกมุมว่า สภาวะตอนนั้นของผู้ตายอาจจะเป็นยังไง
ค่ะ แล้วมีอีกประเด็นที่คนให้ความสนใจเยอะในเว็บก็คือเรื่องกระจกค่ะ ที่คุณ AnneV ไปยืนมองตอนเกิดเรื่องพอดีเลย
ใช่ใช่ใช่ประเด็นกระจกนี่สำคัญเลย
มีหลายคอมเมนต์เลยค่ะที่บอกว่ากระจกเนี่ยเหมือนเป็นประตูหรือเป็นช่องทางเชื่อมต่อไปยังอีกมิติหรือโลกวิญญาณ อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
ครับ ความเชื่อเรื่องกระจกกับสิ่งลี้ลับนี่มีในหลายวัฒนธรรมจริง ๆ นะครับ บางทีก็มองว่ามันสะท้อนภาพ อาจจะสะท้อนหรือกักเก็บพลังงานบางอย่างไว้ได้ หรือบางทีก็เป็นสัญลักษณ์ของประตูเชื่อมภพภูมิไปเลย
อืมอืม
แล้วกรณีนี้คือเหตุการณ์เกิดตอนส่องกระจกพอดีเป๊ะ มันก็ยิ่งไปเสริมความเชื่อตรงนั้นเข้าไปอีก
แต่ก็มีจุดที่น่าสงสัยนะคะ ที่คนในเว็บเขาก็คอมเมนต์ถามกัน คือถ้าเรื่องเล่าบอกว่ามีวิญญาณผู้หญิงแค่คนเดียวทำไมคุณแอนวีถึงได้ยินเสียงคนหลายคนคุยกันจอแจเลยล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลย คือมันเปิดความเป็นไปได้อื่นขึ้นมาเลยนะ
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกก็อาจจะมีวิญญาณตนอื่น ๆ อยู่แถวนั้นด้วยหรือเปล่า ที่เรื่องเล่าเดิมไม่ได้พูดถึง หรืออาจจะเป็นอีกแนวคิดหนึ่ง คือเรื่องพลังงานตกค้างที่เขาเรียก residual energy อะครับ
พลังงานตกค้าง มันคือยังไงเหรอคะ
คือคล้ายๆ เป็นภาพหรือเสียงเหตุการณ์ในอดีตที่มันถูกบันทึกไว้ในสถานที่นั้น แล้วก็ฉายซ้ำออกมาเอง ไม่ใช่วิญญาณที่มีตัวตนความคิดหรือเจตนาจริง
อ๋อ เหมือนเทปบันทึกภาพเสียงเก่าๆเหรอคะ
ๆ ประมาณนั้นครับ แต่ตามทฤษฎีพลังงานตกค้างส่วนใหญ่ มักจะเป็นแค่เสียงสะท้อนลางๆ หรือภาพของเงา มากกว่าจะเป็นเสียงคนคุยกันรู้เรื่องขนาดนั้นนะครับ
งั้นเสียงคุยกันจอแจก็อาจจะไม่ใช่พลังงานตกค้าง
ก็อาจจะเป็นไปได้ยากกว่า หรืออาจจะมีปัจจัยอื่นอีกครับ เช่น การรับรู้ของคุณแอนนาวีเองในตอนนั้นที่ตกใจมากๆ หรือแม้แต่เสียงตามธรรมชาติในบ้านเก่าๆ เสียงลม เสียงไม้ลั่น ที่สมองอาจจะตีความไปเองในความเงียบและความกลัว
เป็นไปได้หลายทางเลยนะคะ สรุปแล้วเรื่องนี้ก็คือเป็นประสบการณ์หลอนทางเสียงที่ชัดเจนมาก แล้วก็ถูกผูกกับเรื่องเศร้าในอดีตของที่นั่น แถมมีเรื่องกระจกมาเกี่ยวข้องอีก
ใช่ครับ เรื่องทำนองนี้มักจะทิ้งปมไว้เยอะนะครับ เป็นเรื่องส่วนบุคคลมากๆ การตีความก็แล้วแต่มุมมองเลย บ่อยครั้งที่มันทิ้งคำถามไว้ให้เราคิดต่อ มากกว่าจะให้คำตอบสุดท้าย
ค่ะ งั้นคำถามที่เราอยากจะชวนคิดต่อปิดท้ายก็คือว่า ถ้าเราพิจารณาองค์ประกอบเรื่องกระจกที่เป็นจุดเกิดเหตุ แล้วก็การได้ยินหลายเสียงที่มันดูขัดขัดกับเรื่องวิญญาณผู้หญิงคนเดียวเนี่ยค่ะ มันพอจะมีคำอธิบายหรือปรากฏการณ์อื่นอีกไหม ที่อาจจะอธิบายรายละเอียดเฉพาะตรงนี้ได้ นอกเหนือไปจากเรื่องผีผู้หญิงคนนั้นคนเดียวที่เราคุยกันมานะคะ